สวัสดีค่ะ พบกับ SatUpdate ในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเหลือเกินค่ะสำหรับฟุตบอลโลก 2014 ที่กำลังจะระเบิดความมันขึ้นนะคะ ณ ประเทศบราซิลค่ะ วันที่ 12 มิถุนายน จนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะ ทุกคนต่างตั้งตารอแหละ เพราะว่าถือว่าเป็นโปรแกรมที่ทั่วโลกรอคอยเลยทีเดียวค่ะ
2014 FIFA World Cup Brazil.
และที่เราได้เน้นย้ำและก็ให้ข้อมูลไปนะคะว่ากล่อง O2 Digital HD ของเราเนี่ยสามารถรับชมฟุตบอลโลก 2014 ได้ครบทุกแมตช์เลย 64 แมตช์และที่สำคัญค่ะ ดูในระบบ HD ด้วยนะคะ
ยืนยันว่าฟุตบอลโลก ปี 2014 ที่จะถึงนี้ RS เองเราจะถ่ายฟรีทีวีเพียง 22 คู่นะครับ RS เองเราเตรียมช่องนะครับ เปิดช่องใหม่ ช่องชื่อช่องว่า FIFA World Cup Channel นะครับ ซึ่งอันนี้ได้รับการอนุมัติแล้วจากทาง FIFA นะครับ ช่องนี้น่าจะเป็นช่องที่ฮอตมาก ๆ ในเมืองไทยนะครับ ก็ยืนยันตรงนี้ครับว่า กล่อง PSIO2 รุ่นดิจิตอล นี่เป็นกล่องเดียวนะครับ ผมยืนยันตรงนี้ว่ากล่องเดียวเท่านั้นที่จะสามารถดูได้ในระบบ High Def
ทาง RS เองเนี่ยก็ยืนยันอย่างชัดเจนนะคะ ทั้งเรื่องของการมีช่องใหม่นะคะ World Cup Channel ค่ะ ที่จะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะติดตามนักฟุตบอลนะคะ ที่เป็นขวัญใจที่เป็นซูเปอร์สตาร์สำหรับตัวเขาได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการถ่ายทอดแบบไม่มีโฆษณาคั่นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เบื้องลึกในห้องแต่งตัว และอีกหลายๆกิจกรรมค่ะที่เกิดขึ้นสำหรับฟุตบอลโลกในครั้งนี้ด้วยและตลอดฤดูการแข่งขันของฟุตบอลโลก 2014 นี้นะคะ ที่บราซิลค่ะ เขาก็จะเตะกันสักประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเวลาในประเทศไทยแล้วเนี่ย จะตกอยู่ที่ประมาณตี 2 ตี 3 เลยทีเดียว หลายๆคนก็อาจจะโอ้โหตั้งตารอนะคะ ง่วงก็ง่วง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอบโจทย์ได้สำหรับคนไทยด้วยกล่อง O2 Digital HD ที่มีการตั้งเวลาอัดล่วงหน้านะคะ ให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกแมตช์การแข่งขันเลยละค่ะ
O2 Digital สุดยอด Receiver แห่งยุค ที่มีฟังก์ชันการตั้งเวลาบันทึกรายการได้ล่วงหน้า เพียงเสียบ thumb drive หรือฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุ 10 กิกะไบต์ขึ้นไป แล้วกดปุ่มสีเขียวที่รีโมทคอนโทรลจะเข้าสู่โหมดตั้งเวลาบันทึกล่วงหน้า กดปุ่มโอเคเพื่อตั้งช่องที่จะบันทึก กดปุ่มลูกศรเพื่อเลือกช่องที่ต้องการตั้งเวลาบันทึกล่วงหน้า จากนั้นทำการตั้งวันที่สำหรับการบันทึก เลือกเวลาเริ่มต้น และระยะเวลาที่ต้องการบันทึก กดปุ่มโอเคที่เมนูบันทึก กดปุ่ม Exit เพื่อกลับสู่หน้าจอปกติ O2 Digital ก็พร้อมบันทึกลาลิก้าแมตช์โปรดของคุณได้ตามต้องการ สำหรับการรับชมโปรแกรมที่ตั้งเวลาบันทึกไว้ ให้ทำการกดปุ่ม USB เพื่อเข้าสู่โหมด Media Player ใช้รีโมทเลือกที่เมนู PVR หรือ Personal Video Record กดปุ่มโอเค เข้าสู่หน้าการจัดการการบันทึก แล้วทำการเลือกโปรแกรมที่ได้ตั้งเวลาบันทึกไว้ ทุกคู่ทุกนัด พร้อมให้คุณชมแบบชัด1,000,000%ไม่ต้องนอนดึก
และเน้นย้ำสำหรับคุณเพื่อนช่างนะคะ อันนี้อาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ในการที่จะบอกข้อมูลบอกข่าวดีสำหรับคุณลูกค้าทุกๆบ้านเลย และอีกส่วนหนึ่งค่ะ การสต็อกสินค้า การเตรียมตัวขาย อันนี้จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะ ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาที่เขาเปิดสนาม พอถึงเวลาที่เขามีการเฉลิมฉลองกันเนี่ย โอ้โห คุณเพิ่งมาขาย อันนี้ไม่ทันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ลอง list รายชื่อของคุณลูกค้าดูนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นใบปลิวที่เราทำเอง ข้อมูลที่เราสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตก็ดีนะคะ ส่งไปให้ลูกค้าว่าข่าวดีที่เขาจะได้รับเนี่ยคืออะไร เผลอๆได้ต่อยอดในการขายด้วยนะคะ ข่าวดีๆค่ะนำมาแจ้งให้ทราบนะคะ และเตรียมที่จะเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันกับฟุตบอลโลก 2014 ที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศบราซิล วันที่ 12 มิถุนายนนี้ค่ะ SatUpdate ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ